พวกเราวง 7 Scene ครับ เมื่อ 8 ปีก่อนตอนที่เราทัวร์กัน คนแบบนี้ไปอยู่ที่ไหนกันหมด ผมจำได้ไม่เคยมีใครมาดูเราเยอะขนาดนี้นะครับ อ๋อ ออกมาดูเดอะเยอะส่วนใหญ่มาดูเดอะเยอะนะโอเค พี่ชัดครับมือคีย์บอร์ดเราครับ มือกีตาร์สุดหล่อครับคุณอาร์ต ดีใจมากครับวันนี้ไม่ได้เล่นด้วยกันมาหลายปีมาก พี่ชัดอยากจะพูดกับ ท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ขอบคุณมากครับที่
ไม่พี่ออกไหมไม่พี่ออกไหม ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ตื่นเต้นครับ
พี่อาร์ตตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยฮะแต่ตอนนี้ความสนุกมากบหมดแล้ว
อ๋อครับผมโอเค มีใครซื้อซีดีของเราบ้างครับเมื่อ8 ปีก่อน โอ้ขอบคุณมากครับ อะไรนะ เกิดไม่ทัน ออกมาพับยากอ๋อ โอเคขอบคุณมากครับ อยากฟังเพลงพิเศษนะฮะ มีเพลงหนึ่งครับที่ตอนนั้นวงเราก็ทัวร์กันแล้วก็ มันไม่ค่อยมีคนรู้จักนะแต่ก็มีเพลงหนึ่งที่จับพลัดจับผลูไว้อยู่ในเกมออดิชั่นนะครับผม แล้วก็ คนส่วนใหญ่ก็จะเต้นเพลงนี้กันเพราะว่าไม่ใช่เพราะเพลงมันเพราะนะเพราะว่ามันง่ายเขาบอก คือมันแบบมันได้คะแนนง่ายมันมีประมาณ2 ดาวนะครับเวลาเราไปเล่นเพลงนี้อ๋อเพลงนี้เพลงออดิชั่นนะครับก็ วันนี้ครับออดิชั่นยังมีอยู่ไหมฮะออดิชั่นยังมีอยู่ไหม ยังมีไหม เพลงนี้นะครับใครที่ยังจำสเต็ปเต้นในออดิชั่นได้นะครับ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับ โอเคนะโอเคนะ ฟังใจพร้อมไหมพร้อม โอเคมา ทำไมมันนิ่ง เต็มเต้นมา ในแววตาที่เธอมองดูมีความจริงไหลฉันเองก็รู้มันลึกซึ้งและมีค่า แต่ว่ามีบางคำที่เธอลืมไปทำให้ภายใจฉันมีปัญหาก็ไม่แน่ใจเก่งจังนะเธอที่ผ่านมา รอฟังคำนั้น อยู่รู้หรือเปล่า หากเพียงได้ยิน คงบินได้ถึงดวงดาวเธอให้ฉันโชคดีอย่างนั้นได้หรือไม่ ให้ฉันรู้สักครั้ง คำที่ยังเก็บมัน ไว้ข้างใน บอกได้ไหม แค่เพียงเบาๆว่ารักกันเท่านั้นและฉันก็คงสุขหัวใจ แต่ว่ามีบางคำที่เธอลืมไปทำให้ภายในใจฉันมีปัญหาก็ไม่แน่ใจเก็บไว้ข้างในตลอดมาช่วยกันรอฟังคำนั้น อยู่รู้หรือเปล่า หากเพียงได้ยิน คงบินไปถึงดวงดาวเธอให้ฉันโชคดีอย่างนั้นได้หรือไม่ ให้ฉันรู้สักครั้ง คำที่ยังเก็บมันไว้ข้างใน ก็บอกได้ไหม แค่เพียงเบาๆว่ารักกันเท่านั้นฉันก็คงสุขหัวใจคุณอาครับผม เพียงแค่ให้เธอเอ่ยคำนั้นที่ไม่เคยเลยเพียงแค่ให้เธอเอ่ยคำนั้นที่ไม่เคยว่าเธอกับฉันคิดตรงกันอยู่ใช่ไหม รอฟังคำนั้น อยู่รู้หรือเปล่า หากเพียงได้ยิน คงบินไปถึงดวงดาวเธอให้ฉันโชคดีอย่างนั้นได้หรือไม่ ให้ฉันรู้สักครั้ง คำที่ยังเก็บมันไว้ข้างใน ก็บอกได้ไหม แค่เพียงเบาๆว่ารักกันได้ไหมชูมือขึ้นมาไม่เคยจะถามไม่เคยจะดู แต่ก็มีบางทีที่อยากรู้ ใช่หรือเปล่าแค่อยากได้ยินเธอบอกกับฉัน เกี่ยวกับความในใจที่มีแล้ว เพียงแค่ให้เธอเอ่ยคำนั้นที่ไม่เคยเลย ไม่ต้องห่วงฉัน ขอบคุณมากครับผม